สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม และวันนี้ครับผม และวันนี้ครับเป็นเทปพิเศษแบบ special โดยเราจะพาไปดูเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง และคุณยังจำเรื่องราวเหล่านี้ได้หรือไม่อ่าแต่ก่อนจะไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย และเตรียมตัวไปพร้อมๆกันเลย ไปเลย ก็จะวิ่งเข้าไปจัดการทันที จนเริ่มเกิดกลายเป็นสงคราม
คือชวนมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ขวัญใจรถแห่เฮ้ย ลุงพลและ เอ็ม วี นอกจากการทำเพลงแล้วในคอนเสิร์ตงานแอนทวิตเตอร์นี้ออกไปอย่างมากมายนะครับ ทันใดนั้นเองครับ channel ของ KaikaySalaider นะครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงแล้วก็กราบแบบ
ก็คือมีคนนะครับได้ไปโพสต์บอกว่าแฟนเด็กนักเรียนเนี่ยนะโทษสังคมสมัยนี้
วันที่เราต่อยกันเตรียมตัวที่จะมองผม
ยกแรกเลยน็อกแน่จริงๆ
น็อกแน่เลย
ไปเลย
ครับผม
ผมตัดสินใจลงไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะมา confirm อีก
แต่ดาวขอทำช่องของดาวด้วย เพราะว่าเราก็มีรายจ่ายไง
ฝั่งนู้นมานะครับผมผมก็อยากจะบอกว่า
โอ้
ทางผมเองเป็นห่วงทุกๆคนครับผมแล้วก็อยากที่จะรัก
ดินก็เลยเหมือนแบบแกล้งเปล่าวะใช่ไหม
ร้อยแปดผมร้อยแปดสิบสี่เออพอเหมือนเหมือนเป๊ะเป๊ะเลยใช่
เช่นไทยรัฐและเนชั่นทีวีทำให้ผมได้รู้ว่าไอทอนไอถึง สามจุดสาม ล้านคนครับทางร้านนะครับก็ได้นำรูป
คือผมค่อนข้างสับสนแล้วก็ทึ่งว่าเรื่องนี้เป็นดราม่าได้ยังไง
ครับผม
เหมือนเหมือนผมจะชินแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมให้รองเท้าตัวเองให้คนจนมันก็กลายเป็นดราม่าเหมือนกัน
อ่าครับผม
แต่ว่า
ซึ่งภารกิจนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมากนะครับผมดังไปทั่วโลกกันเลยทีเดียว
เหตุรถคว่ำคอหักอย่าถามว่าฟื้นได้ยังไง
ที่ฝังดินไว้เขาแล้วนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
มาเลยแต่พี่ทำทุกทางแล้วอะ
เพลงมันสนุกจริงนะเว้ยโอ้โหคุณจะได้เห็นคนแก่ที่เต้นกันแบบเนี้ยคุณเคยเห็นว่าแบบสมัยก่อนที่เขาเขาไม่เขาไม่ยกมือถือขึ้นมาถ่ายกันอะ
อะไรบุ๋มแค่บุ๋มยอมรับความจริงว่าบุ๋มมาให้สัมภาษณ์ผิด
ครับว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปจริงนะครับ
มีคนบอกว่าไม่มีตรงกลางตรงกลางคืออะไรคือในความจริงอ่ะตัวไข่มุกก็มีความคิดเห็น
เขาต่อยกันสนุกเหรอ
ว่าบนเวทีจะทำได้จริงเหมือนที่พูดไหมว่า หรือว่าได้แต่พูดครูเรานี่เดิมพันกันสูงมาก
ไม่ครับผมทำงานได้เงินเดือนเยอะกว่าครับ
เฮ้ย
ดิฉันนางสาวไมลาคุยามะขอประกาศจบการศึกษา
เรื่องนี้มันเป็นมานานแล้วครับก็คือว่าซันถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายบ้างขี้เกียจก็ไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนที่ติดตามช่องจะจะทราบดี
สามจุดห้า ล้าน sub ผมขอเวลาแค่สองปีขอยี่สิบล้าน
อ่าแต่เขา
ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อยแต่พอได้เห็นตัวจริงมันเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
Sean you you Sean เออนะฮะ
เราคบกันมาได้ครึ่งปีแล้วนะครับแต่ว่าคบกันแบบเงียบๆไม่ได้บอกใครเลย
โอ้
แชปปี้ผมเพิ่งปล่อยคลิปนะครับ คลิป ชี้แจงทุกอย่างนะครับ
ผมขอแสดงความรับผิดชอบโดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือไฟป่าต่อไปและผมจะจดจำเป็นบทเรียน ทุกเสียงด่า เสียงติ เสียงชม มีความหมายต่อผมให้ผมได้เรียนรู้ชีวิต
ที่เกิดขึ้น ผมเองรู้สึกไม่สบายใจ ผมเองไม่ได้หลบหนี
ยกเก้านาทีนะครับคุณจำความรู้สึกนั้นไว้ดีๆนะครับจะเป็นความรู้สึกที่คุณกลัวที่สุด
นี่อาจจะเป็นพระเอกปูในละครแต่นี่คือชีวิตจริงครับนี่
สายยูทูบเบอร์
แต่ไม่เป็นไรผมก็ยินดีกับพี่เต้เพราะว่าเขาแข็งแกร่งจริงชนะใจตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วครับ
เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่งนั่นแหละครับอย่าไปคิดเป็นดราม่าเลยนะครับ
รู้สึกว่าเออมันมีความรู้สึกเดิมขึ้นมาเราก็จะตัดสินใจกลับมา return นี่แหละผมก็ไปง้อเขาแล้วเนี่ย
ได้แก่ Hard Rocker ครับนี่คือนี่คือโฉมหน้าที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าฮะ
แรงประทะเบี่ยงไปเบี่ยงมานี่ต้องดูครับต้องดูครับ
ผู้ชนะในวันนี้ครับเนท MyMateNate จากทีม Black ครับ
เขาสอนให้กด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 หัวหน่อยกดหัวหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมพูดไหม
ได้
โอเค ซีซั่นนี้ทีมขาวดูเป็นตัวโกงมาก อู้ ทุกคนจะจบแล้วนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ แล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม ไอ จี พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆ
แต่เราก็นึกว่าแต้วจะส่งของมา
วิธีกินคอง
ใช่
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ฮะ เป็นตัวเมียสิคะมาอย่างนี้
โอ้โห
รัศมีแขจากทีม Black ครับ
โอ้ผมรู้จักพี่เขามานาน
โอ้ย คุยกับใคร
นะครับนี่ก็คือคลิป ยานบิน เออเว้ย มันบินช้าๆค่อยๆไปแล้ว
ความจริงๆมันกินอะไรเหรอ ที่โป้ยไก่
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบ ครับผมบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยและคุณคิดว่าเรื่องราวไหนที่โดดเด่นโดนใจที่สุดนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับที่สำคัญครับผมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะเมื่อมีคลิปใหม่หรือเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นคุณจะได้ไม่พลาดนะครับและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนนะครับมีเงินทองใช้มากมายก่ายกองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาสมใจนึกนะจ๊ะและที่สำคัญครับผมดูแลสุขภาพให้ดีด้วยและวันนี้นะครับต้องลาไปแล้วสำหรับ Social What และปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ต้องเตรียมติดตามเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับบอกเลยว่า love ๆนะจ๊ะและพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย